ว สุดที่รักทานนะจ้าขอให้คุณคำหมายดีคุณจอมยุทธสวัสดีทักทายกันจ้ะ อยู่ที่นี่ก็รักๆกอดๆด้วยนะคะรักๆกอดๆด้วยจ้ารักๆกอดๆบอกรักทักทายกันทุกวัน สวัสดีนะจ้าแว่นสวยทุกวันเลยจ้า สวยทุกวันแล้วก็จ้ะสวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันมีความสุขนะจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีแจ่มอยู่ตรงนี้ทุกวันนะจ๊ะ แล้วก็ บ่าย1 โมงช่วงบ่ายโมงเนาะ ก็เป็นอีกช่วงบ้านเพื่อนจ้ะ ตื่นเช้ามาก็โพสต์ภาพนิ่งโพสต์ช่องคุณคิดอะไรอยู่ ลงคลิปเรียวลงคลิปยาวจ้ะหรือของเราเปรียบเสมือนไมโครโฟนนะจ๊ะเช้ามาแล้วก็มานั่งพูดนั่งคุยทักทาย กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราแบบนี้ทุกวันจ้ะสวัสดีให้ก็ขอให้ได้รับสิ่งดีๆ ไปเต็มๆเลยนะคะเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนจ้า สวัสดีทักทายกันทุกวันมีความสุขจ้าพี่น้องของเราทุกคนนะจ้า สวัสดีทุกดวงตาสวัสดีทุกเยอะแยะมากมาย สวัสดีทุกช่องทางนะจ๊ะเพื่อนๆก็ไปรับชมให้สุธินีทุกช่องทางไม่วานนี้ลูกทำเยอะมาก เมนูล้างตู้อยากได้แล้วก็ต้องทำเองนะคะ คุณบัวบงกฎ ก็กำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อย คุณบัวก็เดินเข้ามาสัมพันธ์ร่วมกันเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรา สวัสดีสวัสดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันอยู่บุรีรัมย์หนองคายศรีสะเกษ กาญจนบุรี เชียงใหม่ลำพูนลำปาง ปทุมธานี
เป็นคนโคราชเด้อเป็นคนโคราชเป็นคนอำเภอสูงเนินจ้ะ เป็นคน
เวลามาก็เรียกว่า ผู้ให้ยิ่งได้รับความสุขสละเวลามายิ่งให้ยิ่งได้รับความสุข พี่จ๋าก็สวัสดีคุณจอมยุทธจ้ะพี่จ๋าก็สวัสดีช่วงบ่ายก็1 ชั่วโมงเหมือนกันจ้ะ เมื่อก่อนจะไลฟ์สดวันหนึ่งเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์เยอะจ้ะเอาเวลาไปเที่ยวบ้านเพื่อนเอาเวลาไปเยี่ยมพูดคุยไปอะไรไปอย่างนี้ก็ทำได้จ้ะแม่ไม่ต้องว่าไปหาแต่ไอ้ธรรมชาติอะไรหรอก อะไรก็ได้ที่ อยู่รอบตัวเราจ้าพิมพ์
น้ำลดลงจ้ะน้ำลดลง น้ำลดลงแสดงว่า เขาเปิดน้ำให้เกษตรกรพอแล้วเขาก็ปิดน้ำ ปิดน้ำจ้ะ
สวยที่สุด <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณจ้า แบบ วานนี้ลูกทำเยอะมาก เมนู เมนูล้างตู้เติมเต็มมาส่งกำลังใจให้สุธินีนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณสิ่งดีๆที่มามอบ
ได้แต่นั่งบ่ค่อยได้ออกกำลังกายจ้ะบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย ก็ยืดเหยียดไปวันละนิดละหน่อยตามเขาเรียกว่า ตามอายุเนาะตามอายุ
เลิกทุกวันทุกครั้งที่ฝนตกจะได้เวลาตอนนี้อะจ้ะเนาะ เป็นเวลาของฝนนะจ๊ะ นั่นแหละ ทุกอย่างเป็นเงินสะสม อยากได้แว่นจังเลยจ้าจ๋าสวัสดีคุณจอมยุทธคุณจอมยุทธก็สวัสดีพี่จ๋านะจ้า สวัสดีบอกรักทักทายกันจ้าพี่ๆน้องๆของที่ดูแล้วก็ชื่นกระชมกันนะคะ ยกย่องยกยอกันจ้ะยกย่องยกยอสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
จะไปทำงานกันอะไรกัน
เช้าจะดื่มด่ำความสุข ดื่มดื่มกันเลยนะคะดื่มดื่มเลยจ้าดื่มดื่มกันจ้าทุกคนกัน อาจจะเป็นว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะพี่ก็พิมพ์ พี่จะคงจะพิมพ์ผิด ให้กำลัง
วันทุกวันจ้ะ สวัสดีมีความสุขเราจะทุกข์ไปทำไม
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ ถ้าปล่อยมือจะหลงทางเด้อพี่ที่ทุกคนมีความสุขทั้งวันนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายจ้าสวัสดีบอกรักทักทายไม่อยากบอกว่าช่วงสุดท้ายนะจ๊ะ <laughs> อาหารทุกบ้านเป็นอาหารที่อร่อยจ้ะ เนาะ วิวของทุกบ้านเป็นวิวที่สวย ไปถ่ายจ้า สวัสดีบอกรักทักทายนะคะสุธินี คุณทองพลก็ทักทายคุณอลิสลาจ้าใสกว่าทุกวันใช่ไหมคะ นี่แหละก็คือพลังบวกคือพลังใจจ้ะสวัสดีบอกรักทักทายนะจ้าสวัสดีบอกรักทักทายจ้า สไปไม่ทันเราก็ไปย้อนหลังกันเติมเขาเรียกว่าไปเติมเต็มให้เพื่อนได้เหมือนกันหมดนะจ๊ะได้เหมือนกันหมด ไปเติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ไปรู้มาเรื่องเพชรชมพูเนาะ ทำก็ไม่เสื่อมนะจ๊ะควบคู่กันไปจากชีวิตประจำวันของเรา มีเพื่อนบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้แม่สุธินีไม่สวดมนต์ในไลฟ์จ้าแจ่มอยู่ตรงนี้ทุกวันนะจ๊ะ แล้วก็ บ่าย 1 โมงช่วงบ่ายโมงเนาะ ก็เป็นอีกช่วงคงจะร้อนดีเนาะพระอาทิตย์ทำงานจ้ะพระอาทิตย์ทำงาน สุธินีก็ไปทุ่งนาไปถ่ายรูปทุ่งนาไปถ่ายรูปพระอาทิตย์กายพลังใจมีพลังในการทำงาน มีพลังบวกบวกจ้าสวัสดีเพิ่มพลังบวกสวัสดีเพิ่มพลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะจ้า สวัสดีขอบคุณนะคะ สวัสดีขอบคุณ ทองปนก็ทักทายคุณจอมยุทธจ้ะ คุณทองปนก็ทักทายคุณอลิสลา ใสวาสีบอทิ้งกันขยันเข้าไว้จ้ะเพื่อนๆทุกคนแม่น มันถอยบ่ได้ดอกแม่นแต่ผ่านแล้วคนเช้าสดชื่นสดชื่นเนาะสดชื่นสดชื่น ทานกาแฟก็ต้องมีนะจ้า ทักทายกันทักทายกันจ้า สวัสดีมีความสุข ทุกวันจ้ะ สวัสดีมีความสุขทุกวันนะจ้า เอาเสพอันใดสวัสดีคุณอลิสลาหลักงามจ้า คุณอลิสลาหลักงามก็สวัสดีพี่สุธินีจ้า มาแวะมาเติมพลังบวกเติมพลังใจทักทายนะจ้า สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุข โอ้โหแบตเตอรี่ชาทองส่องจ้า แสงทอง ส่อง กระจ่างเลยนะจ้า สวัสดีบอกรักทัก ตุ๊กตาบาร์บี้จ้ะ <laughs> สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้า สวัสดีบอกรักทักทาย
ทักทาย สวัสดีบอกรักทักทายจ้า สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง สวัสดีมีความสุขนะจ้า ก็พาเพื่อน
ชอบแอปชอบถ่ายรูปตัวเองจ้า สวัสดีมีความสุขนะจ้า สวัสดีมีความสุขนะคะ ช่วงบ่ายก็1 ชั่วโมงเหมือนกันจ้ะ เมื่อก่อนจะไลฟ์สดวันหนึ่งเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์เยอะจ้ะ เอาเวลาไปเที่ยวบ้านเพื่อน เอาเวลาไปเยี่ยม จะมองเห็นว่าเรามาทำงานในห้องนั้นห้องนี้ เราวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านนั้นบ้านนี้นะจ๊ะ สวัสดีบอกรักทัก
โมงครึ่ง แล้วก็บ่ายโมงก็ชั่วโมงครึ่งจ้ะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทัก
คุณคำไม ก็จะไปทำอาหารจ้า ไปทำอาหารให้ครอบครัว สุดที่รักทานนะจ้า ขอให้คุณคำไมอยู่กันเยอะๆ2 วัน 2 วันไม่อยู่ค่ะ ไปต่างจังหวัดต้องไปกับ เขาเรียกว่า วงจรโทรศัพท์มือถือนะจ๊ะเนาะ ไปเที่ยวแก่งกระจานมาดวงใจรักๆทุกคนนะจ้า รักๆทุกคนจ้า สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะจ้า สวัสดีบอกรักทักทายจะออกไปยืดเหยียดร่างกายสักนิดสักหน่อยเนาะ สวัสดีนะจ้า สวัสดีบอกรักเติมเต็มให้กันทุกวันจ้ะ เติมเต็มให้กันทุกวัน ไม่มีวันไหนที่จะไม่บอกรักกัน ทุกชั่วโมง
รับแสงอาทิตย์แสงเงินแสงทองผ่องอำไพจ้ะ แสงอาทิตย์ แสงเงินแสงทอง อยู่ติดคลองเปิดประตูหน้าต่างออกมาก็เจอเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ต้นหมากเม่าจ้ะต้นหมากเม่าที่มันมีลูกแต่วันเปิดโหมด ต้องลงคลิปและอัปโหลดเป็นงานโปรดที่ฉันต้องทำ คลิปสั้นเติมเต็มมาส่งกำลังใจให้สุธินีนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณสิ่งดีๆที่มามอบ เตรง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 สะกอน ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงขี้ดินแลนโผโผ หมอลำก็มาละบัดนี้ <laughs> สัมพันธ์ร่วมกันเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรา สวัสดีสวัสดี